ซื้อบ้านปีแรกนะคะ แต่รู้สึกว่าเริ่มผ่อนไม่ไหว ต้องทำยังไงต่อนะคะ หากคุณนะคะเพิ่งซื้อบ้านหรือกำลังเจอสถานการณ์เงินตึงจนผ่อนบ้านไม่ไหว อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะยังมีทางออกเสมอค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ 1นะคะ หยุดอย่าหนีปัญหาค่ะ รีบติดต่อธนาคารค่ะ เปิดใจคุยกับธนาคารทันที อย่าเงียบหายไปเด็ดขาดเลยนะคะ ธนาคารเขาไม่ได้อยากยึดบ้านคุณค่ะ เขาอยากช่วยหาทางออกให้คุณจ่ายไหวมากกว่านะคะ คุณสามารถขอประนอมหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การขอพักชำระเงินต้นชั่วคราวค่ะ อาจจะจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย หรือขอพักจ่ายหนี้บางงวด หากคุณเข้าเงื่อนไขนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดภาระในการจ่ายเหลือหลักพันต่อเดือนในบางกรณีเลยค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ผ่อนเกิน 3 ปีไปแล้วนะคะ ลองให้คุณนะคะไปรีไฟแนนซ์ค่ะ ย้ายไปธนาคารที่ดอกเบี้ยต่ำกว่านะคะ ค่างวดก็จะลดลงทันทีค่ะ หลังเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่นะคะ ก็จะช่วยประหยัดดอกเบี้ย และก็ง่ายต่อการบริหารหนี้ระยะยาวค่ะ 3 ค่ะ ทบทวนแผนการเงินระยะยาวของคุณเองนะคะ ถามตัวเองว่าถ้ารายได้หายไปครึ่งปีนะคะ จะยังรับมือกับภาระผ่อนบ้านได้ไหมนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจแนะนำให้ชะลอการตัดสินใจหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ 4 ค่ะ บ้านเป็นทรัพย์สินหรือเป็นภาระขึ้นอยู่กับการวางแผนค่ะ หากคุณวางแผนผ่อนจ่ายแล้วก็สำรองเงินฉุกเฉินเสมอนะคะ ถ้าเจอทางตันก็รีบแก้ไขค่ะ ไม่ปล่อยให้ปัญหาของคุณบานปลายนะคะ วันนี้อาจจะติดขัดแต่อนาคตอาจจะยังแก้ไขได้ถ้าคุณวางแผนใหม่นะคะเจนนะคะอยากจะชวนทุกคนนะคะมาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์นี้ค่ะ ใครเคยเจอจ่ายไหวไม่ไหวหรือผ่านวิกฤตผ่อนบ้านมาแล้วนะคะ มีวิธีแก้ไขหรือเทคนิคดีๆยังไงนะคะ มาแบ่งกันนะคะ เรื่องราวของคุณค่ะอาจจะเป็นทางออกแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ และก็กำลังใจให้ใครต่อใครอีกหลายคนได้ค่ะ และก็เจนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนผ่อนบ้านทุกคนค่ะ บ้านในฝันและการเงินที่มั่นคงนะคะเป็นไปได้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้และก็กล้าเริ่มแก้ไขค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือแท็กเพื่อนที่กำลังกังวลเรื่องการผ่อนบ้านนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับสาระบ้านๆนะคะ เข้าใจง่ายๆจากเจนค่ะบาย